สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้า แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้พากันเดินทางมาธุระชลบุรีพี่น้องเดินทางมาธุระชลบุรี มากับหลาน มากับหลาน พ่อแม่มานาล่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ไอ้เวียงไอ้เวียงกำลังเดินทางเนาะไอ้เวียงมาขอกำลังใจจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยจ้า มาร่วมเดินทางกับยายเวียงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สองข้างทาง ตอนนี้มาฮอด โคราชแล้วล่ะพี่น้องฮอดโคราชแล้ว กำลังสิเข้ากำลังสิเข้าระยองแล้ว เอ้า โอ้พี่ดีแล้วกำลังสิเข้าระยองว่าซั่นกำลังสิ อยู่ในช่วงโคราชสระบุรี คือสิแม่นผ่านเขื่อนป่าสักล่ะพี่น้อง หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจเวียง ที่มาติดตาม มาชมยายเวียงเนาะ กำลังใจยายเวียงกำลังเดินทาง เดินทางไปชลบุรีวันนี้ครึ่งทางแล้วพี่น้อง ก็เกือบเกือบสิครึ่งแล้วล่ะจ้าเกือบสิครึ่งแล้ว สิว่ายายเวียงบ่ย้านโควิดบ่ ย้านอยู่จ้า ย้านอยู่ก็ป้องกันเต็มที่อยู่พี่น้อง เอามาอยู่จ้าเพิ่งสิเปิดเพิ่งสิเปิดตอนนั้นตอนนี้แหละเนาะ เปิดตอนนั้น ตอนเว้ากับพี่น้องนี่ล่ะ มาธุระระยองโอมาธุระชลบุรีอิหยังเพิ่นว่า แม่มานาเพิ่นมาส่ง แม่มานามาเฮ็ดงานพี่น้อง อันนี้เราอยู่แต่บ้านหลายย้านแต่โควิดหลายเราก็บ่มีอยู่มีกินน่ะเนาะ ปากท้องเราก็ต้องกิน ลูกก็เรียนหนังสือ เราก็ เลยต้องมาพี่น้องแต่เราก็ขึ้นรถส่วนตัวมาเอา เราก็บ่ขึ้นรถโดยสารเพราะว่ามันเสี่ยงเนาะ ขึ้นรถขึ้นรถส่วนตัวมา ก็ ก็บ่แม่นรถเจ้าของดอกพี่น้องรถหลานหลานกันนั่นล่ะ พอหยิบพอยืมกันมาได้อยู่ เสี่ยงต่อ โควิด ปลอดภัยกว่ากัน เติมน้ำมันมาเอา พากันเดินทางมาประออกจากบ้านก็ประมาณสามโมงแหละพี่น้องสามโมงสามโมงแลง ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงกว่าแล้ว สิฮอดชลบุรีก็สิประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มพู้นล่ะ ก็บ่ดึกปานใดดอกก็พอดี พอดี กินข้าวแต่ว่าก็ ก็หิวอยู่ดอกพี่น้อง ช่วงนี้กำลังฮอดเขาใหญ่ กำลังฮอดเขาใหญ่พอดี ขนม ขนมมีเต็มอยู่พี่น้อง ขนมมีเต็ม อันนั้นเตรียมมาพร้อม สิกินก็เตรียมมาพร้อม เพราะว่าแต่นั้นเด้พี่น้อง ของข้าวยายเวียงก็เตรียมมาพร้อม ขาดแนวกิน บ่กล้า ลืมอั่น ลืมอั่น จอดซื้อ ซื้อหม่ำ ซื้อหม่ำ ซื้อ อั่น ปิ้งไก่ แต่ก็บ่ค่อยกล้าจอด ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้า ไปเป็นกำลังใจยายเวียงร่วมเดินทางกับยายเวียงเนาะ พอดีแหละพี่น้องเดินทางส่ำนี้บ่เป็นหูอื้อพี่น้องอยู่กลางเขา เป็นหูอื้อ อยู่กลางเขา อยู่กลางเขาใหญ่ เขาใหญ่พอดี หิวข้าวจ้อยจ้อยอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิไปกินนำหลานท่าอยู่ชลบุรีพู้นล่ะ ยายมานาสิมาเฮ็ดนำอั่น นำพี่สาว ลูกคนใหญ่ยายสำเนียงล่ะพี่น้องเฮ็ดงานอยู่พู้น เพิ่นเอิ้นน้องมาเฮ็ดงานนำ บัดนี้ก็ว่าโอ้ย้านแต่โควิดหลายก็เราก็บ่มีอยู่บ่มีกินแหล้วลูกก็เรียนซุมื้อ เอาเงินไปโรงเรียนซุมื้อก็เลยพากันมาส่ง มาเป็นหมู่หลานเขย ขากลับย้านเพิ่นบ่มีหมู่ มาเป็นหมู่ ให้ขี่รถมาเป็นหมู่เขา เป็นหมู่เป็นหมู่บ่บุพี่น้อง ย้านขากลับย้านแต่นอนย้านแต่เพิ่นขับผู้เดียว มาเป็นหมู่เขาซื่อนั่นล่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ลูกหลานอยู่ชลบุรีก็ ก็ห่างไกลหม้องอั่นหม้องที่เพิ่นเป็นโควิดอยู่ดอกพี่น้องก็ก็บ่ ก็บ่ใกล้กันดอก เราก็ป้องกันเราเอาเนาะ คนเรามัวแต่ย้านหลายก็บ่ไหวพี่น้อง ชีวิตเราก็ต้องดำเนินไป เราย้านเราก็ป้องกันเอา ป้องกันทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง เราก็บ่ต้อง บ่ต้องไปห้างบ่ต้องไปใกล้คน เราก็อยู่ห่างห่างกัน แต่มาขี่รถมานี่เพิ่นก็ตรวจอยู่ เพิ่นก็ตรวจ สัญญาณดีบ่น้อ แม่นมาบอกยายเวียงแหน่อยู่กลางเขาพี่น้องมันสัญญาณดีบ่ ดีบ่ดีก็เม้นมาเว้ากันฟังแหน่เด้อจ้า โอ้ เป็นภูมิแพ้พี่น้องเอ้ย ขี่รถมาก็ คันถูก ถูกเย็นแหน่ก็ อั่น ตันดัง ร้อนก็ตัน บ่มีแนวดีเดะพี่น้องภูมิแพ้ พี่น้องได้กินข้าวแลงแล้วไปน้อ กินเผื่อยายเวียงแหน่เด้อ สั่วยายเวียงสิได้กินก็สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้า ให้พี่น้องข้างทางมืด เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วเนาะ เริ่มมืดแล้ว ขอบคุณจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่ว่าอยู่ไทย อยู่ลาว อยู่ต่างประเทศ แม่ก็ขอบคุณเด้อจ้า ที่มาเป็นหมู่ เป็นกำลังใจยายเวียง กำลังเดินทางกัน สัญญาณชัดบ่จ้า เป็นมาเว้าสู่ยายเวียงฟังแหน่เด้อ สัญชัดหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายเวียงจับกล้องอยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน ยายเวียงว่าสิให้พี่น้องเบิ่ง อั่น หม้องเขื่อนป่าสัก วิวงามงามเดะพี่น้อง แต่ว่ามันมืดแล้วสิเห็น เหลียวเห็นบ่บุ เอ้า ยายเวียงเว้าผิดสงสัยได้ผ่านบ่ บ่ได้ผ่านบ่รึนะ บ่ผ่านซั้น ยายเวียงละเว้าว่า อั่น สิพาพี่น้องเบิ่งซั้น ยายเวียงเป็นคน ยายเวียงเคยมา อั่น เข้าสมุทรปราการเนาะ ยายเวียงผ่านเขื่อนป่าสัก ยายเวียงขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ยายเวียงว่าสิพาพี่น้องไปเที่ยว อั่น สิไปเที่ยวบ่ได้ดอก ย้านโควิด ว่าสิไปเที่ยวหาดบางแสน กินข้าวหลามหนองมนแหมพี่น้องข้าวหลามหนองมนอยู่ชลบุรีแหม ยายเวียง เบิ่งก่อนเนาะว่าสิได้ไปเที่ยวบ่บ่ได้ไปเที่ยว เพราะว่า มื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็สิได้เดินทางกลับหนูบ่ได้อยู่โดน ฟ้าวกลับคือกัน เพราะมานาลางานได้มื้อเดียว ลาแต่วันจันทร์ สิพากันฟ้าวกลับก็สิแม่นกินข้าวงายแล้ว สายจักหน่อยให้โชเฟอร์เพิ่นพักจักหน่อยก็สิพากันกลับ มื้อนี้เวียงก็ สิเดินทางกลับชัยภูมิ มารถมารถเราเราไปยามใดมายามใดก็ได้นะพี่น้องเนาะ เริ่มมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้ว โอ้ยผู้ใดได้กินข้าวแลงแล้วก็กินเผื่อยายเวียงแหน่เด้อ กินเผื่อยายเวียงด้วย ไปอยู่นำหลานน่ะคิดฮอดหลานเดะพี่น้อง ขี่รถมาเลยคิดฮอดหลาน มากอดยาหลานยายไว้แหมกอดยายไว้ยายบ่ต้องไปดอกยายบ่ต้องไปว่าซั้น เออเดี๋ยวมื้ออื่นยายก็มา มานะ มานะกอดยายไว้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้า ได้ยินเสียงได้ยินยายเวียงเว้าบ่ ได้ยินเสียงดังบ่ มันอยู่กลางเขาพอดี ขี่รถเปิดแอร์เริ่มดังมืบแล้วพี่น้องเริ่มดังมืบแล้ว แม่นมาบอกยายเวียงแหน่เด้อยายเวียงเสียงเบาบ่สัญญาณดีบ่ ค่ะขอบคุณค่ะ ข้างหลัง สองข้างทางอะ สองข้างทางก็เริ่มมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้ว ขอบคุณจ้าขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้ะ มืดมืดมืด สัญญาณดีบ่จ้า แม่นมาบอกยายเวียงแหน่ สัญญาณดีบ่ เสียงยายเวียงเบาไปบ่ได้ยินบ่ โอ้ย มืดก็อยู่เป็นหมู่ยายเวียงก่อนเด้อ เป็นเพื่อนร่วมเดินทางด้วยจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ว่าคิดฮอดบ่าวค้อกับอั่นน้องกิฟกับตาบุญเนาะแม่นอยู่จ้าคิดฮอดอยู่ตาบุญบ่ได้มาบ้านโดนแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังปิดปากอยู่เด้อ ตาบุญ ปีหนึ่งล่ะ ปีหนึ่งล่ะตาบุญบ่ได้กลับบ้านอยู่พี่น้อง ตาบุญน่ะนี่ตั้งแต่ปีกายนี่ก็สงกรานต์ติสงกรานต์ สงกรานต์ก็ โอ้ยจั่งซี้ล่ะพี่น้องอากาศเย็น สงกรานต์ก็บ่ได้กลับบ้าน ปีใหม่ยังบ่ได้กลับบ้าน พี่น้องเม้นมาบอกยายเวียงแหน่จ้าพากันได้กลับบ้านบ่ปีใหม่ พี่น้องมืดมืด ปีใหม่ได้กลับบ้านกันบ่ โอ้ย ดังมืดไปพี่น้อง สวัสดีจ้า หนูนาเพิ่งเข้ามาแม่เวียง มาชลบุรีจ้า มาชลบุรี โอ้ยลืมไปว่าหนูนาอยู่ชลบุรี ให้เบอร์โทรหน่อยสิคะ ให้เบอร์โทรหน่อย ให้เบอร์โทรแม่เวียงหน่อยค่ะ หนูนา ชลบุรีอยู่อยู่อยู่ ในเมืองอำเภอเมือง มาเล่นนำแม่เวียงแหน่เด้อ เห็นหน้าเห็นหน้าบ่เห็นหน้าบ่ ไปเด้ ยายลืมไปเด้อหนูนะว่าหนูนาอยู่ชลบุรี ขอโทษนะคะยายลืมไปค่ะ มาเล่นนำแหน่เด้อ เดี๋ยวนี้ตลาดเพิ่นเปิดบ่น้อ ตลาด อั่น
ถามว่ามาชลบุรีหรือมาพัทยาจ๊ะ
ตลาดอิหยังน้อ ตลาดลานโพธิ์ ลาน นั่นแหม คือสิบ่กล้า บ่กล้าไปน ย่างดอกเนาะหนูนาเนาะ เพราะว่าคนมันหลาย ย้าน ย้านโควิด หนูนาได้ออกไปไสมาไสบ่น้อ หนูอยู่พัทยาจ้า หนูนาอยู่พัทยา พัทยากลาง พัทยาใต้ พัทยาเหนือ พัทยาไหนคะ อยากไปเล่นนำอยู่ ถ้าแม่น อั่น ถ้าแม่นบ่แม่นโควิดเนาะ อยากไปเล่นนำอยู่ มานา มานาก็อยากมาเล่นอยู่ ไม่ค่อยได้ไปไหน แม่น อยู่ห้องเรานั่นล่ะ บ่ต้องไปไสดอก ให้เวียงมาส่ง อั่น แม่มานาแล้วยายเวียงก็สิฟ้าวกลับคือกัน บ่กล้าไปไสมาไสดอกหนูนา กลัวเหมือนกัน แต่ก็มาเนาะ แต่ก็ต้องมา มา มาก็มารถโดย บ่มารถโดยสารดอก มารถ มารถส่วนตัวเรานี่ล่ะ พอมาส่งแล้วก็ ก็สิบ่พากันย่างไปไสมาไสดอก ก็สิ ก็สิกลับเลย มื้อเช้าตื่นขึ้นก็กินข้าวกินปลาแล้ว กินข้าวงายแล้วก็สิฟ้าวพากันกลับ บ่อยู่โดนดอก ย้านคือกัน กลัวเหมือนกันค่ะหนูนา หนูนาก็ระวังเด้อจ้า บ่จำเป็นก็บ่ต้องไป ซื้อแนวกินมาตุนไว้เยอะเยอะ อยู่หาด
มาใครเนี่ย
อยู่หาดจอมเทียน โอ้ ยายเวียงเคยไปอยู่เดะ
เพื่อนถาม
แต่โดนแล้วล่ะ
ในเพื่อนถามว่ามาชลบุรีหรือมาพัทยา ชลบุรี
ยายเวียงเคยไปเที่ยหนึ่งอยู่ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
อย่างที่พ่อเนี่ยบอก ใช่ป่ะ
หือ
ในไร่นะเพื่อนถามมามาชลบุรีหรือมาพัทยา
อ๋อติ มาชลบุรีจ้า เบิ่งช่วยแม่แหน่ แม่บ่เห็นหุ่ง บางทีก็บ่เห็นหุ่ง ให้หลานเบิ่งช่วยพี่น้อง ยายเวียงมาชลบุรีจ้า ยายเวียงบ่ได้ไปพัทยา พูดถึงว่าหนูนาเพิ่นอยู่พัทยา ยายเวียงบ่ได้ไปถึงดอก ยายเวียง ยายเวียงมี มีธุระอยู่แค่ชลบุรี ไม่กล้าไป อยากไปเที่ยวอยู่ อยากไปเที่ยวอยู่แต่บ่กล้าไปจ้า อั่น รอเด็กน้อยปิดเทอมก่อน ถ้าแม่นยายเวียงมีโอกาสยายเวียงสิไปเที่ยวหาเด้อ เดี๋ยวยายเวียงสิพามานา พาหนูนาน้อยมาเล่นชลบุรี เออ มาเล่นพัทยาอยู่จ้า มาตั้งแต่บ่าวค้อ ยายเวียงมาชลบุรี เอิ้น อิหยังเกาะ โอ๊ย เว้าบ่ตะ บ่ถูก ยายเวียงมา อั่น พัทยา อั่น มาหาจอมเทียนตั้งแต่บ่าวค้อน้อยน้อยอยู่พู้น แต่บัดนั้นก็บ่เคยมาอีกแล้ว ยายเวียงบ่เป็น บ่ค่อยได้ไปเที่ยวไสมาไสดอกพี่น้อง ยายเวียงก็ตื่นขึ้นก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็เข้าห้อง ชีวิตยายเวียงมีส่ำนั้นไปเที่ยวบ่เป็น ไปเที่ยวก็ส่วนมากก็ได้ไป อั่น สวนหลวง ร. เก้าก็เที่ยหนึ่งบ่ โอ๊ย มันสั่นมันไขวก็ขอโทษเด้อพี่น้อง รถ รถเขย่า <laughs> รถเขย่า แผ่นดินกระเทือน <laughs> ถนนมันบ่ค่อย นั่น ตอนนี้อิหยัง อ่านดูนาง หนูนาเขียนว่าจั่งใด บ่ค่อยเห็นหนูนะ เห็นบ่
แต่ตอนนี้พัทยาเงียบเงียบ
เงียบติ
ว่ากล้าเลยจ้า
เงียบ
คนพัทยาคนจะอยู่ชน
เงียบเงียบ ก็สิแม่นตั่ว ผู้ใดก็ย้านเนาะ ตั้งแต่ อั่น มาตลาดนำห้างนำหยัง อั่น อยู่แถวบ้านเราก็ ก็เงียบเดะหนูนะ บ่ค่อยมีคนดอกอยู่ห้างอะ เงียบคือกัน บ่ค่อยมีคนติอยู่พัทยา โอ๊ย เพิ่นก็ย้านคือกันล่ะเนาะ โอ๊ย เศรษฐกิจย่ำแย่คือกันนั่นล่ะ เอ้ย อยาก มาใกล้แล้วอยากไปเล่นนำหนูนาเดะ อยากเห็นหน้าจังเลย อยากไปเที่ยวหาอยู่ แต่ อั่น บ่ได้โทรถามหลานอยู่ว่า เพิ่นนั่น
เออ
อยู่ตลาดลานโพธิ์เพิ่นยังได้ขายกุ้งขายปลาหมึกบ่
เร็ว
ก็บ่ได้ติดต่อเพิ่นอยู่ แต่ก็สิบ่กล้าไปดอกหนูนา บ่กล้าไปดอก ก็สิ
เออ
คือจั่งว่า คือจั่งยายเวียงว่านั่นล่ะ
เอาก็ว่าสิเอาเขาไปแข่ก่อนเนาะ
ยายเวียงไปส่ง ไปส่งหลานแล้วก็สิแม่นกลับ กลับชัยภูมิเลย
ไม่น่าเพิ่งเอาเขาไปแข่ก่อน
บ่อยาก บ่กล้าดอกเนาะ สิไป ไปอยู่บ้านเราพู้นล่ะ อยู่สวนผัก
ไม่น่าใช่เจอแบบ
อยู่สวนผักสวนหญ้าอยู่บ้านเราพู้นล่ะ ปลอดภัยดีเนาะหนูนาเนาะ
เจอแบบเนียนนะ
อืม อยู่ห้างทางนี้บ่ค่อยมี อยู่ห้างทางนี้ก็บ่ค่อยมีติ โอ๊ย มันก็สิ แพร่ไปเบิดล่ะเนาะ บางคนเนี่ย บางคนเพิ่นมีธุรกิจอยู่ในเมืองเพิ่นจนว่ากลับบ้านแหมหนูนา จนว่าเพิ่นกลับบ้านกันแล้ว เห็น เห็นครอบครัวหลายครอบครัวอยู่ ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ยายเวียง พ่อบุญพาแซ่บ ขอบคุณจ้า ท้องล็อก หนูนากินข้าวแล้วไป ได้หยังกินแลงน้อ กินข้าวกับอิหยัง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ยายเวียงก็ โอ้ สิเว้า อย่างน้อยหนูก็อยากเจอแม่เวียงเด้อจ้า แต่ขอให้ แม่น เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันเนาะ ให้ โอ้ย ยายเวียงฟังข่าวเด้อหนูนะ มันว่าอีกสองปีจักสิพ้นบ่พ้นเด้อโควิดนี่ อีกสองปีจั่งสิหายาวัคซีนได้ว่าซั้นว่า แต่ว่าถ้า ถ้ามันเบาบางหรือว่า อั่น เปิด อั่น ไปได้มาได้คือหว่างตอนที่ยายเวียงเดินทางอยู่นั่นก็สิไปไสมาไสได้อยู่ล่ะเนาะ ยายเวียงก็คิดยากอยู่เดะ เดือนหน้ายายเวียงก็สิเข้ามา อั่น สมุทรปราการนี่คือกัน สิได้มาเอายาเบาหวาน จักช่วงโควิดจักสิเป็นจั่งใดบุ ว่าสิเดินทางได้หรือไป ถ้าเดินบ่ได้ก็สิหลานเขยพาลางานมาคือเก่าหั้นล่ะ มาบ่ได้ ถ้า อั่น โควิด อั่น บ่นั่น อิหยังกำลัง จะอบไก่จ้า เดี๋ยว เออ อยากกินนำเดะ อยากกินนำเดะ ยายเวียงท้องร้องจ๊อกจ๊อกอยู่นี่ มีแต่กล่องข้าวมาแหม เออ เอาแต่ข้าวมายายเนียงบอกว่าไป ไปซื้อปิ้งไก่ข้างทางว่าซั้น ยายเวียงก็บ่กล้าลงคือกัน น้องจอย น้องจอยก็เลยไปซื้อขนมอยู่ อั่น อยู่เซเว่นมา กินอันใดก็บ่คือข้าวเดะบัดนี้หนูนะ ลางคนนั่นเน้นข้าวเนาะ บ่ แต่กี้ เดี๋ยวนี้เขากินขนมข้าวต้มเขาก็อิ่ม ยายเวียงกินแล้วก็บ่อุ่นท้องดอก กินพออยู่ได้ซื่อซื่อ มามาจ้า โอ๊ย เนาะ อยากเอาข้าวเหนียวคุยนำเด้ เอ้า คือสิแม่นหิวแล้วเนาะผู้ลางคน <laughs> หาขนม <laughs> หาขนมจ๊อกๆแล้วบ่เรื่องหิวข้าวแม่หนูนา พากันนั่น พากันห่อฮอดขนม ห่อฮอดน้ำ ห่อฮอดกล่องข้าว ยายเนียมลืมห่อหม่ำให้แหม <laughs> ห่อแต่ข้าวให้บัดนี้แหม แต่ว่า อั่น หลานสาวผู้อยู่ชลบุรี ว่าซื้อเฮ็ดแนวกินไว้ท่าแล้วว่าซั้น ยายเวียงก็ใจอยู่พู้นล่ะ ใจอยู่หม้องเฮ็ดแนวกินพู้นล่ะ <laughs> กินเผื่อแหน่เด้อ กินเผื่อแหน่เด้อ โอ๊ย มืดแล้วพี่น้อง เห็นหน้ายายเวียงบ่น้อ เห็นหน้ายายเวียงหรือเปล่าคะ เห็นแต่เสียงยายเวียงเว้าแว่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  บ่เห็นหน้าเนาะ มันมืดแล้วเนาะพี่น้องมัน หกโมงครึ่ง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้า ได้ยินแต่เสียงยายเวียง
มัน
ยายเวียงว่าสิไป อั่น ฮอดบ้านจั่ง อั่น สิเว้ากับพี่กับน้อง แต่ก็คิดฮอดพี่น้องเนาะ มาขอกำลังใจจากพี่น้อง ให้พี่น้องร่วมเดินทางนำเนาะ
มันมืดหรือเปล่า มันแบบ
ฮะ
มันมืดอะไร
เออ ยังว่า
มันคงไม่ได้ไหม
ได้ยินแต่เสียงจ้ะ หนูนา ไม่งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ ได้ยินแต่เสียง
มันมืดไหม
เอ้อ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะหนูนาเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า ที่เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวจะ
ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า